ครับก็ขอสวัสดีนะครับ กับอู Chao Service นะครับวันนี้ ครับวันนี้เขาเคสนี้ก็ ตัวเครื่องR20นะครับนะตัวนี้ อยู่ใน Accord นะครับนะ Accord ตัวนี้ น่าจะอยู่ในปี ตัวนี้ ปี2013นี่เป๊ะนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้วิ่งอืดครับ แต่มันก็ไม่ได้กระตุกเลยนะครับนะ แต่เหยียบมันไม่ค่อย smooth นะ ตอบสนองจ่าหรือเปล่าครับ ครับ อาการก็ เห็นลูกค้าบอกว่า เวลาจังว่าอีเซงแล้วนะครับมันอืดมากเลยตัวนี้ ครับ ผมก็ได้ลองติดเครื่องอะไรก็ เอาเครื่องวีกรอก เข้าไปดูนะครับนะมันไม่มีอะไรครับไม่มีติดโค้ดติดอะไรครับ ปลอกเครื่องแล้วก็เดินเรียบดีหัวเทียนก็ตั้งนู้นก็ รอยเพิ่งเปลี่ยนไหมเหมือนกันครับ แต่หัวฉีดนะครับพอต้นแรกก็ น่าจะ เปลี่ยนของเช็คของอะไรมาเลยตอนนี้ครับ ก็เดี๋ยวลองพาไปหา แต่ไส้กรองอากาศก็ดำปีเลยครับไส้กรองอากาศทุกเปลี่ยนกันนะครับคันนี้ ครับ นี่ก็ทอดแอร์ฟูอะไรเข้าไปทำความสะอาดอะไรมั้งครับแอร์ฟูอะไรก็สกปรกไป ก็ลองไปเดี๋ยวไปดูว่าชิ้นครับนะ พาว่าชิ้นเข้าไปเทสจุดนี้ ในห้องเทส <coughs> ก็ผมได้ทำการทอด ใส่กรองใส่อะไรเลยนะครับนะ ก็ลองเทสเลยก่อนครับ แต่นี่ก็ดู แต่ว่าชีดก็ ระยะการชีดก็โอเคอยู่นะครับนะ แต่ลองแรกก่อนเดี๋ยวมาดูว่า ลองเทสเลยก่อน ตวงน้ำมันเลยว่ามันมีปัญหาอะไรมั้ง หลอดไส้กรองคันนี้มันก็เปื่อยใช้ได้ครับผมใส่กรองหัวชีดไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ครับจุดใส่กรองได้แล้วนี่ครับเนี่ย จุดใส่กรองผมทอดอยู่ในรูดมันครับนี่จุดใส่กรองครับตรงนี้ครับ เปื่อยเพ่ครับ นี่เกวกใส่กรองเลย ตรงนี้ลองเทสเลยก่อน ลองตวงน้ำมันเลย ว่า น้ำมันมันจะตามไหมนะครับนะ นี่ดูปริมาณการฉีดก็ถือว่าใช้ได้นะครับว่าฉีดได้ก็คือ การจ่ายน้ำมันก็ได้อยู่ครับ เป็นป้อยดีครับละเอียดดี เดี๋ยวมาดูว่ามันตวงเถาไหมตอนนะครับ ถ้าจ่ายเครื่องวันนี้มันจะชั่วว้าครับตรงนี้ครับ คือเราสามารถรู้ครับปริมาณ น้ำมันแต่ละสูบนี่มันต่างกันไหมแล้วเนี่ยครับมันชัดเจนว่าครับ <coughs> บางการที่ผมเคยทำไปครับ บางทีเราเปลี่ยนเฉพาะ ไส้กรองครับซึ่งเราไม่มีเครื่องเทศนะครับแต่เด็กกัน เวลาเครื่องเดินครับมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยนิ่มครับนะ มันจะเดิน มันมีสะดุดนิดๆหน่อยๆไปนะครับนะ แต่หลังๆพอได้มีเครื่องเทศกันแล้วเนี่ยครับ <coughs> ได้ป้ามาขึ้นเครื่องเทศกันแล้วนี่ เครื่องก็ สโลว์ก็นิ่ง แล้วก็ การวิ่งอะไรรู้สึกตอบสนองดีครับ ครับผมเรามาดูนะครับนะ โอเคครับถากันหมดเลยครับ โอเค เหล็กเดียวนี้ ตอนที่ทอดมาทรายกลองรุดเปื่อยครับเลยครับ เลยแควกทรายกลองแหล่เลยครับแควกทรายกลองออกครับ มาทำการเทสดูปริมาณการฉีดนะครับนะถือว่าผ่านนะครับวันนี้นะ ก็โอเค เดี๋ยวผ่านเส้นในรถเลยก่อน ครับ ก็คงจะไม่มีอะไรครับเคสนี้ตามนั้นกับปริมาณการฉีดน้ำมันก็โอเคครับผ่านวันนี้ครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะ จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ กับอู Chao Service นะครับนะก็ ฝากไว้กันครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับนะ แล้วผมจะทำคลิป ดีๆมาให้ได้ชมกันแล้วนะครับนะ ครับก็ สวัสดีครับจากอู Chao Service นาทวีครับ